ตะกรุดชนิดนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็น ตะกรุดหลวงพ่อสุรินทร์วิสุทธสีโลวัดเมืองดู่นะครับ หลายคนหลายท่านนี่ก็อาจจะไปตีเป็นตะกรุดหลวงปู่สุขนะครับผม นะเมื่อเก่าไปนี่บางคนก็ไปขายเป็นหลวงปู่สุข ครับผมแต่ก็ ต้องบอกว่าหลวงพ่อสุรินทร์วัดเมืองดู่นี่นะครับ ท่านก็เป็นศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณพระครูภาวนาพิมลหรือว่าหลวงปู่สุขนะครับ จึง สังเกตดูได้นะครับว่า ตะกรุดท่านเนี่ยจะทำคล้ายหลวงปู่สุขนะครับไม่ว่าจะเป็นเชือก ต่างๆนี่นะครับการม้วนตะกั่วการยัดตะกั่วการถักเชือก นะหรือแม้แต่ พระผงของท่านนี่นะครับ บางทีก็แอบไปละไม้คล้ายคลึงกับหลวงพ่อเมาวัดสี่เหลี่ยม อำเภอนางรองนะครับผมหรือว่าท่านก็เป็นศิษย์หลวงปู่เมาด้วยเป็นศิษย์หลวงปู่สุขด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้อง ได้ศึกษาเล่าเรียนจากครูบาอาจารย์นะ ไม่ว่าจะเป็นรูปหล่อหรือวัตถุมงคลของท่านหลายๆอย่างเนี่ยจะมีความคล้ายหลวงปู่เมาแม้แต่ตะกรุดของท่านเองนะครับ ก็มีความละไม้คล้ายคลึงกับหลวงปู่สุขนะครับผม ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าย้อนกลับไปสัก10 ปีที่แล้วนะครับ10 ปีที่แล้วเนี่ยจะเห็นเยอะเห็นดาดดื่นใน สนามพระนะครับ ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยที่จะมีพบเจอนะครับนานๆทีปีหน เรียกได้ว่าผมนี่ ปีละดอกนะหรือว่า2 ปีจะเจอดอกหนึ่งก็ว่าได้นะฮะ ก็ ถ้าเจอแบบนี้ก็สนนราคากันอยู่ที่ หลักร้อยกลางๆนะ 400-500 บาทนะครับผมก็มีราคานะครับ ชนิดนี้ก็มีราคานะครับผม ตะกรุดก็ขนาดประมาณสัก4 นิ้วนะครับผม4 นิ้ว นะ ขนาดกระทัดรัดน่ารักนะครับผมก็ มีอายุพอสมควรนะครับมีอายุพอสมควร แต่ก็ไม่น่าจะถึงปีหนึ่งกว่านะฮะน่าจะอยู่ปี 2 กว่านะครับ2 กว่า ลงมานะครับผม ก็ แต่โดยนิยมแล้วเนี่ยจะมีสีน้ำตาลนี่แหละครับที่เป็นของท่าน เพราะว่าหลวงปู่สุรินทร์ท่าน เรียกได้ว่าเป็น สาย เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่เมาแล้วก็หลวงปู่สุข นะครับผม นี่ บางดอกนี่ก็ เก่าไปนี่แยกไม่ออกเลยนะครับว่าเป็นหลวงปู่สุขหรือหลวงปู่สุรินทร์ นะครับผมก็ถือว่า ก็ได้นำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับสำหรับตะกรุดหลวงพ่อสุรินทร์วัดเมืองดู่ วัตถุมงคลท่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหรียญหน้าหนุ่มก็ดี หน้าแก่ก็ดีหรือ รูปหล่อรุ่นแรกที่ต่อโค้ดเลขอาราบิกเลขหนึ่งที่ใต้ฐานนี่ถือว่าหายากนะ พระเครื่องท่านนี่สร้างน้อยนะ ไม่มากรุ่นนะ ถือว่าไม่น่าจะถึง10 รุ่นนะที่เป็นวัตถุมงคลที่ท่าน แล้วก็เป็นจะมีนางพญา นางพญาที่ นั่งบนเสือนะครับนั่นก็เป็น อีกรายการหนึ่งที่หายากสำหรับหลวงปู่สุรินทร์นะครับผมก็ ถ้าโอกาสหน้านะครับเพราะว่ามีโอกาสจะได้ นำมาให้ทุกท่านได้รับชมในโอกาสต่อไปนะครับ วันนี้ก็พูดถึงในส่วนของตะกรุดหลวงพ่อสุรินทร์วัดเมืองดู่นะครับ